วันนี้นะคะเพิ่งจะเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำขนมปังทอดไส้กะหรี่ไก่มาฝากกัน เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพิ่งสอนแบบละเอียดมากๆ สอนวิธีการผสมแป้งด้วยมือนะคะ แล้วก็สอนวิธีการทำไส้กะหรี่ไก่ให้ด้วย เผื่อเพื่อนๆทำกินหรือว่าทำขายเป็นอาชีพได้เลยแป้งที่เพิ่งใช้วันนี้นะคะ เป็นแป้งสาลีขนมปังตราระฆัง เป็นแป้งสาลีที่มีคุณภาพสูง เพิ่งจะใช้แค่แป้งชนิดเดียวนะคะ ขนมก็ออกมาเหนียวนุ่มอร่อยมากๆ ตักแป้งใส่ลงไปจากนั้นนะคะ เติมน้ำตาลทรายค่ะ ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไป คนผสมให้เข้ากัน เติมไข่ไก่นะคะ แล้วก็ทำการนวดแป้ง แล้วก็เติมนมสดรสจืดนะคะ แล้วก็ทำการนวดแป้งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใส่เนยลงไปค่ะ นวดแป้ง นวดจนแป้งมีความเนียนนุ่ม ตั้งพักไว้1ชั่วโมง แล้วเรามาทำไส้กันค่ะ ใส่เนยลงไป จากนั้นตามด้วยมันฝรั่ง หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ใส่แครอทค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำซุปนิดนึง ใส่ไก่ลงไป จากนั้นผัดให้ไก่สุก แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม เกลือ ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ผงกะหรี่ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้า ไส้ของเราก็เสร็จแล้ว แป้งของเรานะคะ ครบ1ชั่วโมงต่อยไล่ลม จากนั้นก็นำไปนวด แล้วก็ตัดแบ่งแป้ง คลึงแป้งให้เนียน นำแป้งมารีด พอรีดได้แล้วนะคะ นำไส้มาใส่ตรงกลาง จากนั้นก็พับครึ่งหนึ่ง เราจะขึ้นรูปให้เหมือนกะหรี่ปั๊บ พับปลายทั้งสองด้านให้ชิดกัน จากนั้นก็จีบปลาย แบบนี้ก็จะได้ออกมาเป็นรูปทรงเหมือนกะหรี่ปั๊บเลยค่ะ ตั้งพักแป้ง 20 นาที แล้วก็เอาน้ำเปล่านะคะ ทาตัวแป้ง นำไปคลุกกับตัวเกล็ดขนมปัง แล้วเดี๋ยวเตรียมนำไปทอด ตั้งน้ำมันให้ร้อนใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน น้ำมันไม่ต้องร้อนมาก ถ้าน้ำมันร้อนจนเกินไป เกล็ดขนมปังมันจะสุกแล้วก็ไหม้ก่อนที่ตัวเนื้อขนมปังข้างในจะสุก จากนั้นก็ทำการกลับนะคะ กลับไปกลับมาให้ตัวขนมนะคะ สุกทั้งสองด้านสีเหลืองทองแบบนี้ เดี๋ยวเราตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันกันค่ะ ตัวขนมนะคะจะมีความกรอบนอกนุ่มในและที่สำคัญนะคะ ไม่อมน้ำมันจัดใส่กล่องให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูตัวขนมกันค่ะ ผิวขนมมีความแห้งไม่อมน้ำมัน กรอบนอกนุ่มใน แล้วมาดูความกรอบกัน ตัวแป้งขนมปังนะคะ จะมีความนุ่มค่ะ ทานคู่กับตัวไส้กะหรี่ไก่นะคะ อร่อยมากๆ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกินหรือว่าทำขายดูนะคะ
ตอนนี้แป้งขนมปังตราระฆังมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านคุณแล้วนะคะ อย่าลืมไปซื้อใช้กันนะคะ